ประสบการณ์ผจญฝูงควายที่จันทบุรี ในช่วงที่พ่อท่านลี วัดอโศการามรณภาพลงนั้น พระพวงสุขินทริโย กับคณะ ก็ได้เดินทางไปคารวะศพพ่อท่านลี ที่จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากคารวะศพแล้ว คณะก็ชวนพระพวง ไปธุดงค์แถวจังหวัดจันทบุรี เพราะได้ข่าวว่า แถบจังหวัดจันทบุรี มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเดินธุดงค์ เพื่อหาสถานที่ในการทำความเพียร ประกอบกับ ทางแถบจังหวัดจันทบุรี มีพระภิกษุ ที่เคยจำพรรษาอยู่ด้วยกันสมัยอยู่กับหลวงปู่ฟั่นหลายองค์ พระพวง คิดอยากจะไปเยี่ยมเพื่อน จึงได้ออกเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับคณะ หลวงตาพวงเล่าให้ฟังว่า
เมื่อไปถึงจันทบุรีก็ไปพักที่วัดป่าคลองกุ้งอยู่หลายวัน หลังจากนั้นก็เดินออกเดินทางต่อ ไปเพื่อไปเยี่ยมพระอาจารย์ถวิลซึ่งเคยจำพรรษาร่วมกันสมัยอยู่วัดภูธรพิทักษ์ ท่านอยู่ที่วัดยางระหง ก็เลยพาคณะที่พาเดินทางมาด้วยกันไปพร้อม เยี่ยมพระอาจารย์ถวิล พักอยู่ที่นั่นสิบห้าวัน พระอาจารย์ถวิลได้พาดูวัดเขาสุกิม ขณะนั้นพระอาจารย์สมชายเพิ่งจะไปบุกเบิกได้ใหม่ๆ ก็ยังเป็นกระท่อมเล็กๆยังไม่ได้สร้างเป็นถาวรวัตถุเช่นทุกวันนี้
ต่อจากนั้น ได้เดินทางไปเยี่ยมพระอีกรูปที่วัดเขาน้อย มีพระติดตามไปด้วยสามรูป ลูกศิษย์ถือปัจจัยอีกหนึ่งคน เดินทางโดยรถโดยสาร แล้วก็ลงเดินทางด้วยเท้าต่อ ระหว่างทาง ก็พบกับชาวบ้าน ที่กำลังจะไปเก็บผลไม้ที่สวนใกล้ๆวัดเขาน้อย ชาวบ้านได้อาสานำอัฐบริขาร ล่วงหน้าไปวัดก่อน เพราะตนเองมีรถมอเตอร์ไซค์ พระพวงและคณะก็มิได้ขัดศรัทธา ให้ชาวบ้าน นำอัฐบริขารล่วงหน้าไปก่อน เหลือแต่ย่ามสะพาย พอเดินทางไปถึงทางแยก ทางไปวัดเขาน้อย บริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณทุ่งนาโล่งๆ ราว สี่ถึงห้า เส้น ข้างหน้าก็เป็นป่าสวนยางโล่งๆ ไม่ทราบว่ามีควายมานอนอยู่บริเวณดังกล่าวตั้งแต่เมื่อใด พอควายเห็นพระเดินมาหลายรูป มีจีวรสีสะดุดตา จึงวิ่งรี่เข้าใส่ บรรดาพระและลูกศิษย์ที่มาด้วย เห็นดังนั้น จึงออกวิ่งนำหน้าพระพวงในทันที หลวงตาเล่าให้ฟังว่า
หลวงตาวิ่งไปได้สองถึงสามก้าวก็คิดได้ทันทีว่า ถ้าวิ่งก็ตายเดี๋ยวนี้ เลยหันหลังกลับ มือล้วงเข้าไปในย่าม มีผ้าปูนั่งในย่ามเอามาแกว่งเป็นวงกลม ควายเห็นก็หยุดไม่มาทำอะไร หลวงตาก็ตกประหม่าขาสั่นยิกยิก ควายเองก็มีอารมณ์โกรธ มีลมพ่นออกจากจมูกฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเวลา เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสิบนาที ควายจึงเดินหันหลังกลับไปยังทุ่งนา
สาเหตุที่หลวงตารอดพ้นจากภัยครั้งนั้นมาได้ หลวงตาเล่าให้ฟังต่อว่า
เพราะอะไรที่รอดมาได้ ก็เพราะเราไม่มีกรรมไม่มีเวร เรามีเมตตาต่อสัตว์ไม่เคยทำร้ายสัตว์ ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เคยเป็นกรรมเป็นเวรซึ่งกันและกัน เราแผ่เมตตา มีเมตตาธรรม เป็นเกราะ ไม่ให้ควายมาชน เรียกอีกอย่างว่า พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม มีพระธรรมเป็นเกราะ ป้องกันจิตใจ เขาก็อ่อนไม่มาทำร้ายเราได้ หากจะดูประวัติของครูบาอาจารย์องค์อื่นๆเช่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบเดินธุดงค์ไปพบช้างพบเสือในป่า ท่านเหล่านั้นก็ไม่มีอาวุธอะไรที่จะใช้ต่อสู้ท่านมีแต่เมตตาเท่านั้น ใช้อำนาจของเมตตานี่แหละ ทำให้สัตว์ไม่สามารถมาทำร้าย ครั้งนี้ก็เหมือนกัน เพราะอำนาจของเมตตา ทำให้สัตว์ไม่ทำร้ายเราได้
หลวงตาเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ไม่เคยลืม พระที่ติดตามไปด้วยก็พูดให้ฟังว่า ถ้าหากหลวงตาพวงไม่มาด้วยแล้วก็ พวกกระผมคงตายไปแล้ว เพราะถ้าวิ่งหนี วิ่งไปไม่เท่าไร ควายก็วิ่งทัน ครั้งนี้เพราะหลวงตาเอาใจสู้จึงรอดมาได้
หลวงตายังพูดถึงหลวงปู่แหวน ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ก็มีบรรดาลูกศิษย์ที่เป็นทหาร เข้าไปกราบนมัสการ แล้วก็ขอเหรียญเราสู้ของหลวงปู่แหวน ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมาก หลวงปู่แหวนท่านให้ทำว่า เราสู้นั้นหมายถึงเราสู้กิเลสตัณหา ความทุกข์ ความอยาก กรณีควายไล่ในครั้งนั้น หลวงตาไม่มีศัสตราวุธเลย มีแต่ศีลธรรมและเมตตาธรรมที่คอยสู้และสามารถเอาชนะควายเกเรได้